ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนครับ สวัสดีสวัสดีบุญส่งแบคโฮนะครับวันนี้มาเที่ยวหา เสี่ยจ็อยครับ เฟซบุ๊กอะไรนะจ็อยเมืองฉะเหรอ
จ็อยมือดีเมืองฉะ
อ่านี่ครับเสี่ยจ็อยมือดีเมืองฉะดีครับ สวัสดีผมมา โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปที่ทำงาน อ่าพอดีทางพี่จ็อยได้ อ่าโทรไปคุยนะโทรเฟซบุ๊กไปคุย message ไปคุยว่า ขอเข้าไปดูรถนะรถผมที่แก้ปัญหาเรื่องความร้อน ของพี่จ็อยคันนี้ก็ มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับความร้อนขึ้น อ่าพี่จ็อยบอกขึ้นประมาณเจ็ดขีดนะฮะเจ็ดขีดเวลาทำงานขึ้นเจ็ดขีด นะครับทำงานขึ้นเจ็ดขีดนี่ครับเป็นมาสไฟร์ซูเปอร์เก๋งเหลี่ยมนะครับ นะฮะอันนี้ก็ไปซื้อที่นครนครปฐมนะครับ ซื้อมาได้ปีกว่าแล้วครับคันนี้ก็ซื้อมาในราคาล้าน ล้านสี่กว่าๆนะครับ เดี๋ยวขอโทษทีย้อนแสง นี่ครับย้อนแสงนะครับก็เลยมาถ่ายแหกห่างหน่อยเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวนี่นะครับมาดูครับมาสไฟร์ซูเปอร์เก๋งเหลี่ยมครับทำงานครับ ก็เลยมีโอกาสครับวันนี้เลิกงานแต่วันครับพอดีจะไปดูเมื่อกี้ อ่าจะดูเมื่อกี้ปาดเลนนะครับที่สั่งไว้ ผมสั่งไว้หนึ่งลูกและอาจารย์ติ่งสั่งไว้หนึ่งลูกนะครับรวมกันเป็นสองลูกนะครับ ก็นัดว่าจะไปดูช่วงเย็นนะครับพอดีมีเวลา วันนี้ก็เลิกงานประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็เลยแวะมาหา พี่จ็อยครับมือดีเมืองฉะนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอยู่เส้นคลองสวนนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นคลองสวนนะครับนี่ครับคลองสวน ตรงนี้ก็จะเป็นงานงานถมนะฮะ ถมซ้ำหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็ ทางหน้างานพี่จ็อยก็พี่จ็อยหน้าที่คือโยนดิน นะโยนดินโยนดินดำนะครับ มาปูไว้ด้านนี้นะฮะคือปรับให้มันใกล้เคียงนะครับ ปรับให้ใกล้เคียงนะฮะแล้วก็ถมลูกรังครับนะฮะ ฟังเสียงกันนะเสียงเล่าๆนะครับ มาไฟซุปเปอร์เสียงก็อย่างเงี้ยครับ ข้อดีของมาไฟซุปเปอร์แตกต่างจากตัวมาไฟธรรมดาคือว่าเสียงเครื่องจะเรียบนะครับ จะเรียบเนียนกว่าตัวมาไฟธรรมดานะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่อง สี่ บี จี นะครับแต่มาไฟตัวธรรมดาจะเป็นเครื่อง สี่ บี ดี นะครับ สี่ บี ดี จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Mark ทู Mark ทรี นะครับแล้วก็ Mark ไฟตัวแรกนะครับจะเป็นเครื่องตัวเดียวกัน สามรุ่นนี้ถ้าเป็น Mark ไฟซุปเปอร์นี่ก็จะเป็นเครื่อง สี่ บี จี นะครับ สี่ บี จี ที่อยู่ใน ฮิตาชินะฮะ แซด เอ็กซ์ ห้า จี นะฮะตั้งแต่ตัวล่าสุดก็ แซด เอ็กซ์ ห้า จี หรือก็ซาซานี่หนึ่งสามห้าตัวแรกๆนะครับ ตัว ซี เก้า นะฮะหรือขีดเก้านั่นเองครับ นะตรงนี้ก็จะหลากหลายนะฮะหลากหลายเครื่อง สี่ บี จี หลากหลายก็แรงม้าก็จะเยอะนะแรงม้าจะเยอะกว่า สี่ บี ดี ข้อดีของเขาคือเวลาทำงานลูกควบคู่กับปั๊ม เค สาม วี จะทำให้เครื่องยนต์นั้นไม่ เรียกเครื่องยนต์ไม่กระเสานะครับเครื่องยนต์เรียบนะฮะ ที่พี่ก็เห็นนะนี่ฮะ นะฮะ นี่นะฮะ มันจะเสียงกระเสานะเบาๆๆๆๆหน่อย นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องของตัว สี่ พี ดี จะมีเสียงคางเยอะนะครับฮือฮาฮือฮาอะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องประหยัดน้ำมันน่ะ อ่าตัว Mark Five ตัวธรรมดาประหยัดน้ำมันกว่าตัวนี้แน่นอนครับตัวนี้จะกินมันน้ำมันมากกว่านิดนึงนะฮะด้วยแรงม้าที่เยอะกว่า แต่กำลังการขุดนี่ก็ต้องยกให้ตัวนี้ครับ ถ้าเทียบกับ Mark Five ด้วยกันนะตัว Mark Five Super นี่แรงม้า เยอะแล้วก็แรงขุดจะดีกว่านะฮะ ก็ซื้อมาเดิมทีก็จะเป็น arm ธรรมดานะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ไปซื้อ arm ต่อครับมาจากเดี่ยวมะพร้าวถอดเสื้อนะครับอยู่สุพรรณบุรีนะ นะฮะไปซื้อ arm มาทั้งหมดสี่หมื่นนะครับเนี่ย arm ตรงนี้ซื้อมาสี่หมื่นนะครับเป็น arm ต่อในไทยเราครับ ไม่ใช่ arm นอกไม่ใช่ arm แท้นะฮะ แต่ก็ขอให้เป็น arm พิเศษก็โอเคแล้วครับมันทำงานดีครับ arm พิเศษทำงานดีมากกว่า อ่า arm ทำ arm สั้นนะถ้าเกิดทำงานบ่อกุ้งบ่อปลา อะไรพวกนี้ arm ยาวจะได้เปรียบนะฮะแล้วรถก็จะเป็นทำงานเร็วกว่า และรถก็จะตัวตัวใหญ่กว่านะดูตัวใหญ่กว่า arm สั้น นะฮะมันทำดูเหมือนออกตานะว่าดูรถเราตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ ฟังเสียงนะครับเสียงจะกระเสากระเสาหน่อย นะฮะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูเรื่องระบบระบายความร้อน อย่างที่บอกว่าขึ้นเจ็ดขีดแต่ทางพี่จอยก็ใช้น้ำยาหม้อน้ำของมิตซูบิชิน้ำยาอย่างดีเลย คือเป็นน้ำยาล้วนนะไม่ที่ไม่ได้ผสมน้ำนะ ก็ขึ้นเจ็ดขีดก็จริงแต่ถ้าเกิดปีเครื่องแป๊บเดียวมันก็ลงเหลือสามขีดผมเองผมไม่ยังครึ่งเลย ของผมเองนะขึ้นสี่ขีดนะแต่ว่า ปีเครื่องให้ตายไงมันก็เหลือสามขีดสี่ขีดอยู่เงี้ยแหละอะไรเงี้ยแต่ตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะผมซื้อเขาญี่ปุ่นใหม่ๆแค่ปีเครื่องก็ขึ้นสี่ห้าขีดนะเพราะว่าบางทีเขา ขั้นตอนการขูดของเขานะจะขูดมาไม่ดีนะฮะ คือเราไม่ได้ว่าทางร้านทางอะไรหรอกเพราะว่าบางทีทางร้านเขาก็ ไม่ได้ไปใช้รถกับเราไงเขาก็อาจจะไม่เข้าใจว่าควรจะปลูกแบบไหนอะไรยังไงการปลูก การปลูกฟองน้ำเนี่ยมีบทบทบาทสำคัญมากเพราะว่ามันต้องปลูกห้องลมร้อนลมเย็นนะฮะให้แยกออกจากกันนะครับอย่าให้ลมร้อนของเครื่องเนี่ย ไหลไปปนเวียนไปปนกับลมเย็นที่หน้าหม้อน้ำนะครับมันจะทำให้สารความร้อนสะสมนะครับ เพราะว่ารถแมคโครเนี่ยเป็นรถที่ ต้องดูด เขาเรียกว่าต้องดูดลมมากินเองนะฮะดูดลมมากินเอง ไม่ได้วิ่งไปกินลมเหมือนรถกระบะหรือรถสิบล้ออะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะครับมันต้องความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะ บางทีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแล้วผมเองก็ไม่ได้ ผมเก่งหรือผมอะไรแล้วก็ผมก็ไม่การันตีด้วยว่า มาดูพี่จอยแล้วจะจบ <laughs> จบไม่จบไม่รู้แต่ผมว่า ในเมื่อมันรถรุ่นเดียวกันอ่ะถ้าเกิดผมจบพี่จอยก็ต้องจบ แล้วมันจะมีอะไรที่มันพิสดารมากกว่านี้ไม่มีอะครับเพราะว่า แกก็ต้องจบแต่ตอนนี้ของพี่จอยยังเป็นวินเดิมอยู่นะครับของของของพี่จอยเนี่ย เสี่ยจ็อยเนี่ยยังเป็นวินเดิมอยู่วินเจ็ดนิ้วเดิมอยู่ ลมแรงลมก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ตะกี้ก็มาช่วยกัน จอดรถแล้วก็กรุฟองน้ำแต่ผมว่าเครื่องพี่จอยไม่ร้อนมากนะ เพราะจอดแป๊บเดียวก็เราก็กรุฟองน้ำมาได้แล้วถ้าเกิดมันร้อนจริงเนี่ยโอ้โหจับไม่ได้หรอก นะฮะเนี่ยมือยังเปื้อนอยู่เลยเนี่ย ช่วยกันนี่ฮะมือยังเปื้อน นะครับ มือยังเปื้อนอยู่เลยก็เลยแวะมา ก็ถ่ายคลิปให้พี่เพื่อนให้ เอฟ ซี ดูนะครับเพราะพี่จอยก็ติดตาม YouTube ผมมาอยู่นะฮะ ติดตามมาแกก็บอกติดตามมานานพอสมควร ผมเองก็ยัง เอ๊ะระดับคนระดับนี้ยังมาติดตาม YouTube ผมอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ ก็พอดีก็มาช่วย กันออกความคิดเห็นเนาะว่าคนเราบางครั้งทีก็ไม่มีใครเก่งเป็นทุกคนหรอก นะฮะบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องผมไม่รู้คนอื่นอาจจะรู้แต่บางเรื่องที่ผมพอรู้ผมก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่านะ เผยแผ่ประสบการณ์ให้กับพี่ๆเพื่อนคนใช้เครื่องจักรด้วยกันนะครับโอ้เดียวกันครับเพราะว่าเวลาเครื่องจักรใช้งานเนี่ยถ้าเกิดมันใช้งานไม่ดีใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ย รถเราซื้อมาคันหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทนะครับล้านกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดึงศักยภาพของรถมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถึงเราจะเป็น Mark Five อ่ะ แต่เราก็ต้องไม่อายที่จะคู่กับร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องเขาเรียกว่าต้องทำรถเราให้บิ้วรถเราให้ดีตลอดเวลานะครับให้พร้อมทำงานตลอดเวลา เนี่ยเราดูความเร็วครับ นี่นะ นี่ก็รถเก่าญี่ปุ่นประมาณปีกว่าครับพี่จอยจะซื้อรถก่อนผม ก่อนนะเพราะว่าซื้อมาได้ปีกว่าแล้วของผมเพิ่งจะซื้อได้ประมาณอ่า ประมาณสี่เดือนนะฮะสี่เดือนของพี่จอยนี่ปีกว่าแล้ว นะฮะปีกว่าแล้วนี่ก็ ดาวไปพอสมควรนะครับผ่อนเดือนหนึ่งพี่จอยผ่อนถูกกว่าผมนะครับพี่จอยเครดิตดีกว่าพี่จอยผ่อนเดือนละสองหมื่นแปดของผมผ่อนเดือนละสามหมื่น นะฮะ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะฮะตรงนี้ เนี่ยขายญี่ปุ่นครับใช้กันยาวๆครับเพราะว่า ยังไงก็ห้าหกปีสบายๆชิวๆถ้ายืนยืนระยะได้นะฮะที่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 ผมจะต้องมาช่วยเพราะว่าผมกังวลว่าถ้าไฮดรอลิกมันร้อนมาก ไฮดรอลิกร้อนมากรถมันก็จะรั่วเร็วนะระบบจะรั่วเร็วพอรั่วเร็วเนี่ย ก็ สิ่งที่ตามมาคือว่าถ้าเกิดเรายังไม่ซ่อมเนี่ยมันโดนสายไฟอะไรพวกเนี้ย สายไฟชื้นสายไฟฉ่ำอะไรเงี้ยก็รถจะรวนจะอะไรเงี้ยผมก็พยายามที่จะ อันไหนช่วยดูได้ก็จะช่วยไปดูนะช่วยกันออกคำแนะนำกันพี่จอยก็ได้ไปทำอ่าตามนะก็คือ ทำวินหกนิ้วนะฮะ แล้วก็วาล์วน้ำเจาะรูนะฮะวาล์วน้ำแต่ง นะครับ แต่วันเนี้ยว่าจะใส่วันเนี้ยแต่ไม่ทันนะครับพอดี ทางโรงกลึงนั้นก็ยังทำไม่เสร็จ นะฮะตอนจ่ายพี่จ็อยไปก็ยังไม่เสร็จ ผมก็นึกว่าวินเสร็จแล้วแล้วก็จะเข้ามาช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยพอดียังไม่ยังยังไม่เสร็จก็เลยช่วยปลูกฟองน้ำก่อนนะฮะ ปลูกฟองน้ำเรียบร้อยแล้ว นะ งานดูว่าเป็นยังไง ลองดูแล้วแรงลมก็ดีกว่าเดิมนะฮะแต่ก็จะสู้วินไม่ได้ ถ้ามาไฟเนี่ย คิดว่าวินที่เหมาะสมกับ วินหกนิ้วครับถ้าห้านิ้วเล็กไปสี่นิ้วเล็กสี่นิ้วเล็กใหญ่ ถ้าเล็กเนี่ยทำให้สายพานมี วิน ที่เหมาะสมก็คือวิน หกนิ้วครับ จอยก็ไปทำเป็นวินหกนิ้วแล้วหกนิ้วนี่ก็เพราะว่ามาไฟเป็นสะพานเส้นเดียวนะครับ มันไม่ใช่สะพานสองเส้น ว่า เป็นสะพานสองเส้นเนี่ยเราจะทำห้านิ้วก็ได้อะไรก็ได้ ไป ถ้าเราทำแรงแรงเกินไปเวลาลงดินมันก็จะดูดขี้ผงเข้ามาตันเร็วอีกเพราะว่ามาร์คไฟอ่ะเครื่องเขาอยู่ตามยาวเห็นไหมเนี่ยเครื่องมันอยู่ขนานตามบูมนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่เครื่องขวางเหมือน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 พวกร้อยสามห้าหรือว่า มาร์คทูมาร์คทีนะฮะเครื่องอยู่ตามยาวพออยู่ตามยาวเพราะน้ำมันอยู่ตรงมุกกีพอดีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินไปเนี่ยเวลาตักขี้ฝุ่นตักอะไรมันก็ดูดติดขึ้นมาทำให้แทนที่จะทำงานได้วันสองวันตันก็กลายเป็นครึ่งวันก็ตันแล้ว แล้วสายพานก็ฟรีด้วยแต่วิธีที่เหมาะสมที่สุดคือหกนิ้วนะครับที่ผมใช้อยู่ลงตัวสุดครับ หกนิ้วลงตัวนะฮะ แล้วก็ใส่ใบพัดร้อยสามห้านะครับพี่จ็อยก็เปลี่ยนใบพัดแล้วนะใส่ใบพัดโกเบร้อยสามห้าแล้ว มันเป็นสูตรครับ นะฮะก็ตกแต่งกันไปนะตามภาษา อ่ารถเก่านะรถเก่าแต่ไม่ได้เก่ามากนะเก่าญี่ปุ่นนะ เห็นอย่างนี้ก็ ล้านกว่านะครับ นะฮะ ดูนะศักยภาพ นี่นะฮะ ก็ถ้าเกิดใส่วินหกนิ้วเนี่ยลมลมที่เข้ามาที่เครื่องเนี่ยก็จะแรงนะฮะแรงแล้วก็ จะทำให้รถนะกรองอากาศไม่ตันมากนะฮะไม่ตันเร็วด้วยเพราะว่าเอ่อ ด้านด้านหน้าของพัดลมเครื่องนะมันดูด ขี้ผงเข้าไปหน้ามอเตอร์นางผึ้งหมด ทำให้ปอดในตัวดูดกรองอากาศข้างหน้าเนี่ยมันดูดขี้ขี้ผงไม่ไม่ไม่ค่อยติด ได้ดูดแต่อากาศอย่างเดียวมันทำให้กรองไม่ตันนะฮะก็จะทำให้กรองอากาศนะมันเราไม่ตัน พอไม่ตันก็ สิ่งที่ได้มาคือทำให้รถเหมือนว่ารถเราเนี่ยโล่งโล่งก็ทำงานให้การทำงานนั้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ถ้ารถร้อนนะกินน้ำมันทุกคันครับถ้ารถขนาดนี้มีความร้อนสูงนะกินน้ำมันทุกคัน นะฮะ เพราะว่าพอกินน้ำมันที่มันสาเหตุที่มันกินน้ำมันเพราะว่า อุณหภูมิห้องเครื่องมันสูงคาร์บอนไดคาร์บอนไดออกไซด์สูงออกซิเจนน้อยก็ น้ำมันก็ต้องฉีดเพิ่มนะครับต้องฉีดเพิ่มก็ทำให้รถนั้นกินน้ำมัน พูดเหมือนผู้รู้นะครับไม่ใช่ผู้รู้นะครับแต่ผมเป็นผู้ใช้ครับก็เลยพอรู้ ก็สังเกตสังกาเอาครับพี่เพื่อนมีรถก็น่าจะรู้ เราจับจอกชั่วโมงเอาก็ได้ครับเราเคยทำงาน วันหนึ่งได้กี่ชั่วโมง อ่าน้ำมันถังได้กี่ลิตรไอ้น้ำมันถังหนึ่งทำงานได้กี่ชั่วโมง เราจับดูครั้งสองครั้งก็รู้ครับสถิตินะฮะเราก็จะจับสถิติเอานะฮะเพราะผมก็จับมาแล้วนะฮะ ผมก็เคยกล้าพูดกับพี่เพื่อนนะฮะเออว่าอันไหนดีไม่ดีอะไรยังไงก็ เนี่ยนะครับเอามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะฮะ มีเพื่อนท่านใดที่มีอะไรที่ ดีๆก็เผยแผ่ ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ช่องผมเป็นช่องเกี่ยวกับให้กับความรู้นะฮะความรู้กับกับการทำงานเกี่ยวกับการใช้รถนะฮะ ความสุขเล็กน้อยของคนที่ มีรถนะครับอ่าสมัยก่อนเราเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนเนาะวันใดวันหนึ่งเราเคย ตอนนี้เรามาสัมผัสเราเราเป็นเถ้าแก่ของเราตัวเราเองเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับเราอยากจะเผยแผ่ ความรู้ อ่าเกี่ยวกับรถขุดให้พี่เพื่อนได้ได้รับรู้รับฟังกันนะฮะ อ่าโอเคครับพี่เพื่อนนะฮะนู่นครับตรงนู้นเขาก็วิ่งกันมันเลยครับนู่นครับโอลากอยู่นู่นครับ ลูกลังนะครับผมมานู่นครับแทรกเตอร์ดีห้าอยู่นู่น พาไปดูแทรกเตอร์ดีห้าครับ นี่ครับ พาไปดูรถพ่วงครับ นะฮะนี่นะถอยไปแล้วครับเป็นแมก้าครับ กระบะชลบุรีครับ นะฮะ ผมชอบกระบะทรงนี้นะผมว่าสวยดี นะฮะสวยดี ก็ดันท้ายดำโดยรถแทรกเตอร์ดีห้าครับ นี่นะฮะ เป็นลูกรังหินปูครับวิ่งน้ำหนักไม่เกินนะครับ วิ่งตามน้ำหนัก นะฮะ แต่แถวนี้ก็ที่เขานิยมถมลูกรังแทนดินเพราะว่า แถวใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อก็ไม่รู้นะครับว่า ได้คุยกับพี่จอยแล้วพี่จอยบอกว่า ดินแพงกว่าลูกรังครับ ใครจะเชื่อนะฮะเนี่ยครับลูกรังพ่วงหนึ่งแถวนี้สามพันกว่าบาทสี่พันเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับนี่ฮะอันนี้ก็เขาจะตักขยะขึ้นรถนะครับ รถพ่วงคันนี้ก็จะเป็น รถพ่วงคันที่เหมาตักขยะ เหมาตักขยะไปทิ้งบ่อนะฮะ อาจจะมีที่ทิ้งนะฮะ เนี่ยขยะเขาก็จะกองเป็น เว้นเป็นช่วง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 ไว้ครับ พอมาใกล้ก็ตักขึ้นรถไปนะฮะ นี่ครับเป็นรถไปโคพี่จอยครับก็รับเป็นชั่วโมงนะครับทำงานเป็นชั่วโมง ตอนนี้ก็หลังจากกูคลองน้ำไปตะกี้มาคุยกันพี่จอยบอก ตอนนี้ความร้อนขึ้นอยู่ประมาณสี่ขีดครับ สี่ขีดปกติป่านนี้ขึ้นห้าขีดหกขีดไปแล้วตอนนี้ขึ้นสี่ขีด เขาบอกถ้าเกิดอย่างนี้อากาศร้อนน่าจะขึ้นห้าหกนะฮะ ดีกว่าเดิมขีดหนึ่ง นู่นนะครับคันนู้นด้วยนะฮะคันนู้นด้วยนะฮะแมกก้านะครับผู้หญิงขับนะครับนู่น <laughs> นู่นนะครับผู้หญิงขับนะครับแน่นอนแน่นอน นู่นนะครับกำลังโยกเลยครับผู้หญิงขับครับ ผู้หญิงขับนะครับคันนู้น นี่กำลังตั้งลำนะครับ ดันโดยแทรกเตอร์ดีห้าครับ นี่ห้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ครับ มาแล้วครับนี่นะผู้หญิงขับรถพ่วงนะครับนี่ เป็นไง เป็นไง นี่นะครับผู้หญิงขับรถพ่วงครับ นี่ฮะ ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว อ้าว ตามครับ ลูกรังก็จะสวยครับก็จะมีลูกรังทั้งแดงทั้งเทาปนกันไปหมดนะครับนี่นะ เขตนี้ก็คือลูกรังเรามาวิ่งมาจากแปลงยาวนะครับอำเภอแปลงยาวเนี่ยอันนี้เป็นรถแก๊สนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถแก๊ส แก๊ส ซี เอ็น จี นะครับ กระบะตัวแม่ก็จะสั้นๆหน่อยนะฮะ นี่ครับเปลี่ยนบรรยากาศที่เพื่อนนะครับหลังจากถ่ายแต่รถผมเองนะครับวันนี้ออกมาถ่ายนอกสถานที่หน่อย นะฮะเดี๋ยวก็จะไปดูมุงกีฮะเดี๋ยวไปถ่ายมุงกีต่ออีก นะครับเห็นไหมฮะ ไม่ต้องกลัวจมครับลูกรัง สี่ห้าครับร้านสองที่หมดกองครับ เห็นไหมครับ อ้าวโอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงผมทุกคนขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ